ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับช่อง ART Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชอบครับคาเฟ่นะครับ เป็นร้านคาเฟ่เปิดใหม่นะครับ สไตล์มินิมอลนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศหน้าร้านนะครับ ทางเข้านะครับ ติดริมถนนอีกแล้วนะครับ คาเฟ่ เสียงอาจจะดังนิดหน่อยนะครับ เราต้องใส่แมสอีก ก็ยิ่งเสียงจะเบาลงไปอีกนะครับ เพราะว่าป้องกันมาตรการโควิดนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศในร้านกันนะครับ เดี๋ยวเราจะแพนจากด้านหน้าให้ดูก่อนนะครับ บรรยากาศรอบๆว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นร้านชอบครับคาเฟ่นะครับ ก็คือสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปสไตล์มินิมอลนะครับ ก็คือร้านนี้ต้องโดนใจมากๆนะครับ ถ้ามาในเวลาที่อาร์ตมานะ ก็จะประมาณสี่โมงนะครับ ก็จะถ่ายรูปจากมุมนี้สาดขึ้นไปเห็นท้องฟ้านะครับ มันจะตัดสีจะตัดกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันนะครับ นี่นี่นี่ก็จะเป็นทางเข้านะครับ นี่ชอบครับคาเฟ่เราก็เข้ามาในร้านแล้วนะครับผมนี่จะเป็นร้านนี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับนี่ก็จะเป็นเคาน์เตอร์สั่งเครื่องดื่มนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นรายการเมนูต่างๆนะครับ เอาอเมริกาโน่ไม่หวานครับ
ครับลูกค้ารับเป็นคั่วเข้มคั่วกลางครับ
คั่วเข้มครับผม
ได้เลยครับ หกสิบบาทครับผม
นะครับ เดี๋ยวเราทำการจ่ายตังก่อนนะครับ อันนี้ร้านเปิดทุกวันไหมครับพี่
เปิดทุกวันครับ
เปิดทุกวันกี่โมงถึงกี่โมงครับ
แปดโมงถึงหกโมงเย็น
แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับสำหรับใครที่ชอบร้านคาเฟ่สไตล์มินิมอลนะครับ ก็แนะนำที่ชอบครับคาเฟ่นะครับ บรรยากาศในร้านก็น่ารักมากๆเลยนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นโซนสไตล์มินิมอลนะครับเราทำการสั่งเครื่องดื่มไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็รอเครื่องดื่มแล้วเราก็จะไปถ่ายรูปกันนี่นะครับ ถ้าชอบถ่ายรูปนี่ผู้ร่วมทริปของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นโซนถ่ายรูปจากด้านในนะครับ เราก็นั่งรอเครื่องดื่มนะครับ เวลาที่เรารอก็อาจจะถ่ายรูปรออย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะขอไปถ่ายกับข้างนอกดีกว่านะครับ เพราะว่าเราชอบวิวข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศในร้านให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง นี่ก็จะเป็นด้านในนะครับของร้านคาเฟ่แต่ว่า signature อาจจะอยู่เป็นบรรยากาศด้านนอกนะครับ เพราะว่ามันจะเห็น จะเห็นของคำว่าชอบครับคาเฟ่นะครับ มันคนเขาถ่ายอยู่นะครับ เป็นตัวหนังสือสีส้มตัดกับสีขาวนะครับ สวยมากๆ เดี๋ยวเรารอไปถ่ายนะครับ นี่ เพื่อนร่วมทริปเรานะคะดูการแต่งตัวเราชิลมากเลยนี่ท่าอินเตอร์ เราจะทำการถ่ายรูป ถ้ามุมนี้เหรอ เราขอตัวถ่ายรูปก่อนนะครับ
A few moments later.
ครับเรารอเครื่องดื่มอยู่นะครับ นี่เครื่องดื่มเรามาพอดี นะครับ เราก็สั่งเหมือนเดิมนะครับ เป็นอเมริกาโน่ นี่ นี่แหละครับเพื่อนๆก็จะเป็นบรรยากาศร้านคาเฟ่สไตล์มินิมอลนะครับ ที่เปิดใหม่ ถ้าใครสนใจอยากมานะครับ ถ้าใครแวะว่างมาเที่ยวเชียงใหม่นะครับ ก็ แวะมากันได้ที่ร้านชอบครับคาเฟ่นะครับ ก็ search ใน Google เลยนะครับว่าชอบครับคาเฟ่ก็มาตาม จี พี เอส เลยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศในร้าน หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญฝากกดกระดิ่งกิ้งๆ ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับว่าครั้งต่อไป ART Channel จะไปที่ไหนนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปถ่ายรูปกันนะครับ เดี๋ยวเก็บภาพมาฝากนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย